อากาศหนาวมากตอนนี้มัน สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่ที่ Hyde Park นะคะ อากาศก็อย่างที่เห็นฝนตกไปรอบหนึ่งแล้ว ก็คงจะตกอีกรอบหนึ่งก็พามาเที่ยว ฤดูใบไม้ร่วงใกล้จะสิ้นแล้วล่ะเพราะว่า มันเริ่มแห้งแล้วเนาะ เริ่มแห้ง ออกสีทอง ตรงนี้นะคะเป็นดงนกแก้วทุกคนจะมาเล่นกับนกแก้วเชื่องมากเลยตรงนี้นกแก้วเชื่องมาก Hello. Come on. For you. Come on. Come get it. Come on. Oh, yours. สงสัยไปเหยียบโดนอะไรเจ็บเท้าแน่ๆเลยเมื่อกี้ร้องจาก ขอโทษนะคะ เอาไปเลย Bye bye parrot. ได้ยินเสียงนกปะ สวยไหม เขียวแบบอ่อนๆเนาะ อยากให้มาเห็นของจริงกันทุกคนจังเลยสวยมาก จริงๆนะบรรยากาศตอนนี้ไม่หนาวและก็ไม่ร้อน เห็นทางรัฐบาลของอังกฤษออกมาประกาศว่าวันพฤหัสนี้คนที่อยู่คนละบ้านเนาะ ขอห้ามมาพบปะกัน ก็ไม่เครียดค่ะเพราะว่าที่ London มีที่ให้เดินเล่นเยอะแยะมากมายเหมือนใน park แบบนี้ค่ะ มาค่ะมารับชมจะพาไปเดินสูดอากาศไปด้วยกัน ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรให้ทำมากมายนัก เพราะว่ามันใกล้หน้าหนาวแล้วเนาะทุกอย่างก็หยุดและอีกอย่างหนึ่งก็เกี่ยวกับ covid สิบเก้า ทุกอย่างก็ไม่ค่อยดำเนิน ตามสะดวกเท่าไหร่ถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์เนาะ ก็มาพายเรือกันได้มาปิกนิก ที่นี่ที่สวนเนี่ยเขาก็จะมีวิ่งมาราธอนเนาะเดินมาราธอนกันช่วงซัมเมอร์ แต่ถ้าช่วง winter เนี่ย จะมี Wonderland ที่ Hyde Park เนาะแต่ปีนี้ไปดูเว็บไซต์มาแล้วไม่มีนะคะ หรืออาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะคะ เพิ่งไปอ่านเจอในเว็บไซต์นะคะนกแก้วพวกนี้ เขาเคยเป็นนกแก้วเลี้ยงนะคะแต่หลุดออกจากกรงแต่ทีนี้เขามาจับกลุ่มกันเองนะคะเนี่ยมองไปเมื่อกี้นึกว่าเป็นกระรอก ดูใกล้ๆเป็นหมาค่ะ <laughs> ตอนแรกนึกว่ากระรอกนี่กระรอกตรงนี้ก็มีเห็นไหมไปแล้ว <laughs> จ๊ะเอ๋ อาจจะดูมืดๆไปหน่อยนะคะ เพราะฝนจะตกอีกแล้วค่ะ เห็นท้องฟ้าไหมมืดมาแล้ว นกพวกนี้เชื่องมากนะคะ ถ้าคุณดูในทีวีนะปกตินะ ถ้าเขา report จากไฮพาร์คนะคุณจะเห็นตรงเนี้ย โอเค ไฮพาร์คก็จบแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วล่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านคนรวยแถวแถวไฮพาร์คนะคะ อย่าเพิ่งไปยังมีต่อค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ แถวๆนี้นะ ถ้าไม่มีตังก็อยู่ยากเหมือนกันนะ เห็นคุณสามีบอกว่าแถวๆรอบๆไฮพาร์คเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนอังกฤษอยู่แล้ว เพราะว่าเขาขายทิ้งให้คนอาหรับและเขาไปอยู่ต่างจังหวัดกัน อันนี้ไม่รู้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ฟังเขามา เห็นชื่อร้านค้าไหมคะ จะมีภาษาอังกฤษและภาษาอาหรับอยู่ด้วยค่ะ ที่ประเทศอังกฤษดีอย่างหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นเชื้อชาติไหน เราก็อยู่ด้วยกันได้ค่ะ ติดเท่ากัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มารับชมกัน ก็ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ